ทักทายพี่น้องตอน สายๆครับกับบ่าวสาเกต มื้อนี้พาพี่น้องมาลุยสวนบักทันครับพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ครับ ดกดกครับ ป๊าด ดกดกครับพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ ป่าบักทันนี่ก็อยู่ ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ พี่น้องท่านใด อยากกินบักทัน ก็มาได้เด้อครับเด้อ เพิ่นก็ปลูกอยู่ บ้านแมดล่ะครับบ้านแมดตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เพิ่นก็ปลูกอยู่ ข้างๆเล้าล่ะพี่น้อง ป๊าดผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เหมือนกับ หน่วยปั่นกันอยู่พี่น้อง ก็เห็นแต่ว่าเพิ่นว่าบักทันสามรสบัดนี้ ผมก็มาครั้งแรกครับ มาพี่น้องเอ้ย หน่วยดกครับ อ่อนซ้อนบักทันพี่น้อง ครับ ปลูกหลายจังเห็ดด้วยครับ มาลุยสวนบักทันครับ อยู่ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกอยู่ข้างๆเหล้านะครับ เพิ่นว่าเหล้าบักทั่วนะครับเนาะ ต้นบ่สูงนี่ครับแต่ว่าหน่วยดกดก เบิ่งพี่น้อง อ่อนซ้อนบักทันครับ ดกครับ อยากกินก็มาได้เด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตีนเราบักทั่วนี่แหละครับ <laughs> หลายคนก็ดี ความหมายคำว่าเราบักทั่วนะครับเนาะก็ ถ้าเว้าพูดก็ นี่พี่น้องเอ้ย ดกดกครับ มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็นั่งเล่นอยู่ในสวนเพิ่นนี่แหละครับ นี่ ดกดกครับ อยากกินกระทันบักทันก็มาได้ครับบักทันสามรสนะครับเนาะ ครับ บ้านนี่ครับ
นี่มันล้มแต่เมื่อวานนี่
พิกัดก็อยู่
เก็บออก ล้น
บ้านแมดนะครับเนาะตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยากกินบักทันหวานๆก็มาได้ครับ เพิ่นปลูกหลายๆครับ อ่อนซ้อนบักทันเพิ่นนะครับ นี่ กิ่งดกครับพี่น้องเอ้ย อยากกินก็มาได้ล่ะครับ พิกัดก็อยู่บ้านแมด ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกล่ะครับ เพิ่งมาเห็นนะครับเนาะ นะครับ เพิ่งเข้ามาสวนเพิ่นครับ อยากกินก็มาพี่น้องเอ้ย ราคาบ่แพงนะครับ เห็นแต่เพิ่นว่าขายโลละ 30 บาท มากินอยู่สวนเพิ่นก็ได้ กินก่อนซื้อก็ได้เพิ่นว่านะครับ ดกดกครับ อ่อนซ้อนบักทันพี่น้องเอ้ย